กราบสวัสดีค่ะทุกๆท่านและก็ผู้ติดตามนะคะ จากการที่ เอ่ออาจารย์ได้ทำการอ่านหนังสือแล้วก็พอสรุปใจความ ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้นะคะมีสุขและทุกข์มีเพียงสองอย่างเท่านั้นนะคะ ทั้งเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการคือความสุขและมนุษย์ไม่ต้องการนั่นก็คือความทุกข์นั่นเองนะคะ ดังนั้นใจความสำคัญที่ได้กล่าวถึงทุกข์และสุขหรือสุขและทุกข์นั้นนะคะ อ่ามันทำสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เราได้ทราบว่าชีวิตของคนเราทุกคนนั้นนะคะย่อมมีทั้งดีและไม่ดีนะคะย่อมมีทั้งสุขและมีทั้งทุกข์ปะปนกันนะคะทุกตัวตนทุกรูปทุกนามนะคะตั้งแต่เกิดขึ้นมาเราจะรับรู้สองสิ่งนี้นะคะด้วยกันอยู่ที่ว่าใครจะรับรู้เรื่องราวหรือเรื่องใดมากกว่าระหว่างสองสิ่งนี้คือความสุขและความทุกข์นั่นเอง นะคะดังนั้นจะมีสุขหรือจะมีทุกข์อยู่ที่ตัวของเราเป็นผู้กระทำเป็นหลักการใหญ่เลยผลของการกระทำในตัวของเราเองทั้งสิ้นเป็นตัวกำหนดสุขและกำหนดทุกข์นะคะดังนั้นเราจะไปอ้อนวอนเทพเจ้าเหล่าเทพยดาองค์ใดก็ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดความทุกข์แก่เราหรือความสุขแก่เราได้ดังนั้นสิ่งที่เราได้เห็นเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนแล้วก็เห็นกับตาตัวเองสัมผัสได้จากความรู้สึกของตนเองนะคะโดยปัจจุบันทันด่วนนั้นก็คือตัวของเราเองนั่นเองดังนั้นมนุษย์ทุกคนนะคะเมื่อไม่รู้แล้วจึงชอบอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งๆที่มีเวลาเท่าๆกัน ทุกคน นะคะ ดังนั้นนะคะครูบาอาจารย์จึงอาจจะกล่าวว่ามนุษย์ทั้งหลายนะคะเมื่อรู้ตามความเป็นจริงแล้วนะคะก็เลิกที่จะอ้างเลิกที่จะโทษ โทษนู่นโทษนี่โทษนั่นนะคะโทษว่าไม่มีเวลาบ้างนะคะโทษว่าภาระงานเยอะความยากจนต้องทำงานหาเลี้ยงชีพนะคะทุกคนที่เขาเกิดมานะคะที่เขาเข้าวัดเข้าวากัน มากมายหลากหลายล้วนแล้วแต่เขากลับออกมาจากวัดเขาก็ต้องทำมาหากินทั้งนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะรักตนเองโดยการไปสร้างบุญสร้างกุศลไปกระทำคุณงามความดีนะคะก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะฐานหลักใหญ่เลยนะคะจึงสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องหันมามองตัวเราเองและก็แก้ไขปรับปรุงทำดีได้ดีนะคะ จงเชื่อมั่นในคุณงามความดีนะคะชีวิตนี้จึงจะสดใสได้นะคะความสุขความทุกข์แท้จริงอยู่ที่ใจ นะคะ ถามใครทำไม เพราะใจเราเป็นผู้รับรู้ว่านี่เรากำลังสุข หรือนี่เรากำลังทุกข์ ถ้ากำลังสุขจงอย่าหลงระเริงว่าความสุขนี้จะอยู่กับเราได้นาน ถ้าเรากำลังทุกข์จงอย่าระทมทุกข์อยู่นาน เพราะความทุกข์นี้อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นานหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านสุขบ้างทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไปนะคะ ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะถามใคร ถามใครทำไม ใครจะรู้ยิ่งกว่าเรานะคะ ใครจะเห็น ใครจะสัมผัสได้ยิ่งกว่าตัวของเราเป็นไม่มีนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อ เรา รู้ว่าทุกข์โดย ไม่ได้คิด ที่จะแก้ไข หรือถ้าไม่คิดที่จะแก้ไข เราก็จะทุกข์อยู่ร่ำไปนะคะ เมื่อใดที่เราปลดเปลื้องพันธนาการได้จึงกลายเป็นมีความสุขได้นะคะ ดังนั้นอย่าลืมบุญคุณ นะคะ หลักใหญ่ของมนุษย์เลย อย่าลืมบุญคุณคน อย่าลืมบุญคุณพ่อแม่ ชีวิตนี้จะได้ไม่แย่ มันสวดมนต์สร้างกุศล แล้วผลบุญของเราจะไปไหน สวดมนต์ไหว้พระเป็นธรรมประจำชีวิต เป็นข้อคิดประจำชีวิต เกิดผลผลิตเพื่องอกงาม สร้างความดีให้แก่ตน ผลกำไรเป็นความดี เพื่อมอบให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์นะคะ ร่วมโลกให้อยู่ เย็นเป็นสุขนะคะ อยู่ร่วมร่วมกัน ด้วยความอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยความโชคดีนะคะ ดังนั้น ถ้าสมาชิกในครอบครัวร่วมด้วยช่วยกันในการสวดมนต์กันทุกวันทุกๆครอบครัวนะคะ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและทรัพย์สินแล้วนะคะ บุญเหล่านี้ก็จะกระทำให้เกิดฐานะดี มีปัญญา จะได้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิตนะคะ ดังนั้นส่งท้ายในหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้กล่าวว่าขอให้มีความสุขความเจริญจงบังเกิดกับท่านและครอบครัว นั่นหมายความว่าถ้าทำความเข้าใจทุกข์และความเข้าใจสุขแล้ว ชีวิตของคนเราทุกคนที่เกิดมานั้น เราจะทราบดีว่าความดีที่เราได้ดีเกิดมาจากอะไร ที่เราได้ในสิ่งที่ไม่ดีเกิดมาจากอะไร แล้วผลของการกระทำของเรานะคะ จะให้ผลอะไรบ้างในสองตัวนี้ เมื่อรู้ชัดแล้วก็จะรีบเร่งในการทำ ความดีด้วย กายวาจาและด้วยใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับอาจารย์ yasothara siriphaprapagon ด้วยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทความนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ